แต่สิ่งที่มันสะท้อนสังคมมันบอกให้เห็นว่า บ้านเมืองของเราเนี่ยสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมรวมหมู่ นะครับสิ่งที่ไม่เหมาะมากที่สุดคือตำรวจไปขึ้นตรงกับนักการเมือง พอตำรวจทหารไปขึ้นตรงกับนักการเมือง นักการเมืองก็ใช้ตำรวจทหารเป็นเครื่องมือ นะครับใครอยากจะได้ยศใครอยากจะได้ตำแหน่ง ก็ตกเป็นเครื่องมือของนักการเมือง นะครับกรณีนี้ เป็นหลักสะท้อนให้เห็นว่าเชิงโครงสร้างเรามีปัญหา นะครับในอนาคตมันควรจะมีการปฏิรูป ให้ตำรวจทหาร นะครับมาเป็นองค์กรอิสระ นะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศได้ แต่ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปเราก็จะคงเห็นภาพแบบนี้ตำรวจไปอยู่ภายใต้อานัตนักการเมือง และสุดท้ายเหตุการณ์แบบนี้ก็จะเกิดซ้ำๆขึ้นอีกได้อย่างแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะ เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตำรวจ 25 นายตอนนี้ก็ถูกย้ายเข้ากรุถูกตั้งกรรมการสอบสวน นะครับหลังจากเกิดเหตุ นะ มือปืนไปยิงถล่มตำรวจได้รับบาดเจ็บสาหัส1นายแล้วก็เสียชีวิต1นายเป็นสารวัตรแล้วก็รองผู้กำกับ ในช่วงงานวันเกิดของ กำนันนกนะครับที่นครปฐมเจ้าพ่อใหม่ เมื่อก่อนนี้ก็มีเจ้าพ่อที่นครปฐม ตอนนี้เจ้าพ่อนครปฐมไม่อยู่แล้วก็เจ้านี้ก็พยายามทำตัวเป็นเจ้าพ่อนครปฐมต่อ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะต่อมาตำรวจก็ทำการวิสามัญคนร้าย
ตุอุกฉกรรจ์ที่ถึงบอกว่า ตำรวจโดน5 นัด แล้วพี่น้องประชาชนตาดำๆจะมีที่ยืนตรงไหนพี่ถามมาพูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่พี่ไอ้เรื่องของการวิสามัญฆาตกรรมเนี่ยมันเป็นแนวทางสุดท้ายจริงๆพี่ก็พูดบอกแล้วว่าถ้าต่อสู้ขัดขืนแต่พี่บอกว่าแนวการทำคดีพวกนี้เราต้องการที่จะเชื่อมโยงให้ถึงผู้บงการหรือผู้สั่งการ นะครับถ้าเราได้เขาเป็นๆทำเป็นเนี่ยโอกาสที่เราจะสอบปากคำเขาเพื่อเชื่อมโยงมันก็มีสูงพี่ไม่อยากให้มองเป็นเรื่องของการแก้ไขไม่มีแล้ว ตำรวจกฎหมายใหม่พรบอุ้มหายมันทำงานยากครับนะครับเราไม่มีนโยบายที่จะทำให้พี่ก็ให้แนวทางตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าอันนี้ถ้านอกจากเขา ต่อสู้ขัดขืนแล้วภยันตรายจะถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ว่ากันไปตาม อำนาจหน้าที่ที่ตำรวจมีตามกฎหมายนะครับ ก็ว่ากันไป
ท่านครับคนร้ายยิงใส่กี่นัดครับ
เท่าที่เห็นที่ประตูเนี่ย2 นัดนะครับ
คือเปิดฉากยิงใส่
ยิงใส่ ใช่ครับ
ตำรวจก่อนเลย
ใช่ครับ
ก่อนที่เรามาเจอเนี่ยเราได้คุยอะไรกับเขาไหมครับ
แต่ ไม่ได้คุยเลย เราพยายามตามเห็นบอกพยายามตามมาก็ใส่เลยวันนี้พี่ยังไม่ได้ดูในรายละเอียดนะครับพี่มาขอให้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนตอนนี้คุณหมออัยการฝ่ายปกครองอะไรเนี่ยมาทำการชันสูตรเรียบร้อยครบตามกระบวนการของการชันสูตรพลิกศพนะครับ
คือจริงๆแล้วในหนองเนี่ยก็จะพร้อมสู้อยู่ตลอดเวลาเลยถูกไหมครับเนี่ย
คือผมว่าเขารู้ตัวนะครับ เขาพกปืนอยู่ตลอดเวลาเมื่อวานเราก็บอกแล้วว่าอันตรายแล้วก็เตือนพี่น้องข้าราชการตำรวจที่ตาม ติดตามฝ่ายสืบสวนที่ติดตามคนร้ายว่าให้ระวังเพราะเขามีอาวุธปืนแล้วสามารถยิงในตำรวจระดับสารวัตรเนี่ยนะครับกลางโต๊ะที่มีนี่นะในตำรวจอยู่เยอะๆก็ อย่างไรว่า
อ้าวกลางอวยพรนะ Happy birthday อวยพรนะลุงนะ
ครับขอ ให้กำนันนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ในเส้นทางนี้ ไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายนะครับ
ยกเว้นพี่นพ
ครับ ครับไทยโย ไทยโย ไทยโย
Happy birthday to you
ก็วันนี้อย่างนี้ครับคดีวันนี้เนี่ยแบ่งเป็น3ส่วนนะครับนะก็ คดีแรกก็คือคดี การก่อเหตุยิงนะครับสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงนครปฐมนะครับอันนี้เป็นคดีแรกซึ่งท่านผบ.ตร.เนี่ยได้มีคำสั่งให้โอน ไปเป็นให้กองปราบเนี่ยเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนขณะนี้นะครับนะ ก็เพื่อจะให้การสอบสวนเนี่ยเป็นไปด้วยความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ยุติธรรมนะแล้วก็วิ่งเต้นคดีไม่ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นส่วนแรกนะครับนะส่วนที่สองก็คือส่วนคดีวิสามัญนะฮะซึ่งมีการวิสามัญ ตัวมือปืนนะครับไปในช่วงเมื่อคืนนะครับนะในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีส่วนนี้ก็จะเป็นอำนาจสอบสวนเป็นความรับผิดชอบของตำรวจภูธรภาค 7นะครับก็คือท้องที่เกิดเหตุที่มีการวิสามัญส่วนที่3นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะฮะ โดยเป็นเรื่องของข้าราชการตำรวจเนี่ยที่กระทำผิดต่อหน้าที่ก็คือความผิดฐาน157นะครับนะก็เดี๋ยวส่วนนี้เพราะฉะนั้นคดีเรื่องนี้จะมีอยู่3ส่วนหลักๆนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนแรกเนี่ย สำนวนก็จะส่งไปกองปราบปรามนะครับนะส่วนที่2ที่3ก็คือส่วนตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับนะว่ามีใครบ้างกับคดีวิสามัญนะครับก็อยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจภูธรภาค 7นะครับซึ่งผมก็จะกำกับใน2ส่วนหลังนะครับส่วนในเรื่องของคดีหลักก็คือคดียิงสารวัตรนะฮะทางท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็จะเข้าลงมาดูนะครับในฐานะรับผิดชอบเรื่องการเป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับแต่ว่าในการสืบสวนนั้นเนี่ยนะเราช่วยกันนะเราร่วมกันในการสืบสวน รวบรวมพยานฐานเพื่อจะเอาเข้าสำนวนการสอบสวนนะครับนะวันนี้จะเป็นอย่างนี้ส่วนความก้าวหน้าในวันนี้นะครับนะก็นอกจากมีการวิสามัญคนร้ายแล้วนะครับนะก็สิ่งสำคัญต่อมาเหมือนที่ผมเรียนก็คือเรื่องสำนวนการสอบสวนการรวบรวมพยานฐานเพื่อจะเอาผิด ผู้กระทำผิดทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ก็จะเป็นการสอบปากคำของแม่บ้านนะครับนะของเจ้าของร้านโต๊ะจีนนะครับรวมถึงพนักงานโต๊ะจีนทั้งหมดนะที่อยู่ที่เกิดเหตุส่วนพรุ่งนี้ 10 โมงนะครับก็จะสอบในส่วนตำรวจทั้งหมดนะ20 กว่านายนะน่าจะมาเกินกว่า 21 นายวันนี้กำลังพิสูจน์ตัวอยู่นะครับนะน่าจะมีมาถึง 25 นายนะครับแล้วก็ในส่วนของคนข้างนอกอีกส่วนหนึ่งประมาณ 6-7 นายนะซึ่งวันนี้ผมประสานหมดแล้วนะครับนะก็พรุ่งนี้ก็จะสอบทั้งหมดนะครับ นะแล้วก็ ในห่วง 3-4 วันนี้คดีนี้ก็ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับ ก็ต้องเรียกว่าคดีนี้พยานหลักฐานมันนิ่ง เนื่องจาก ตัวบุคคลมันเห็นชัดเจนแล้วนะครับแต่ที่ต้องไล่ไปให้ได้ก็คือ 1การทำลายที่เกิดเหตุการทำลายพยานหลักฐานนะมีใครร่วมด้วยนะครับตำรวจเกี่ยวข้องไหมนะครับใครเป็นคน สั่งการใครเป็นคนอำนวยความสะดวกนะครับ
เรียนว่าผมจะพูดตรงไปตรงมานะ ว่า จากข้อมูลที่ผมไปนั่ง สอบตำรวจทุกคนเนี่ย มันไม่มีเกี่ยวกับเรื่องส่วยแต่มันมีเกี่ยวกับเรื่องของ คนที่ มีอำนาจมีบารมี ขอตำแหน่ง ในการโยกย้ายญาติตัวเองแล้วไม่ได้ก็เกิดอารมณ์ แล้วก็มีเรื่องของการกินเหล้า ปะทะคารมกันนะครับ ใครรู้ใครแพ้ใครชนะ แล้วก็เกิดอารมณ์ตามมาเท่านั้นเองมันเรื่องแค่นี้แต่ผมว่า ผมอยากจะมองว่าวุฒิภาวะบางคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน จริงๆเรื่องพวกนี้มันมีการขอโทษขออภัยกันแล้วมันก็น่าจะจบแล้วมันก็เกิดมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา ตรงเนี้ย นะครับ ยืนยันว่าไม่มีเรื่องส่วยมาเกี่ยวข้อง มีแต่เรื่องบนโต๊ะอยู่สองเรื่องเท่านั้น ไม่มีครับไม่มียังไม่มีการเซ็นทั้งนั้นวันนั้นตกลงกันไม่ได้ ไม่มียืนยัน
เป็นการตกลงก่อนหน้านั้น
ขอในวันนั้นนะครับขอในวันนั้นแล้วก็ไม่จบเพราะว่า ผู้ตายเนี่ย บอกว่ามันเป็นขั้นตอนวิธีการแล้วก็ให้มันถึงวาระอะไรพวกนี้นะครับก็เท่านั้นเองแล้วก็มีอารมณ์ว่าขอไม่ได้ เคยทำอะไรคนอื่นยอมหมดวันนี้คนขอไม่ได้ก็มีอารมณ์ ครับตำรวจทางหลวงเนี่ยวันนั้นที่เกิดเหตุเนี่ย ผมก็ซักถามรายละเอียดพอสมควร มันมีประเด็นอยู่ว่าตำรวจทางหลวงที่โดนยิงเนี่ย ก็มีเจ้าหน้าที่ของตำรวจทางหลวงส่วนหนึ่งที่อยู่ในงานเนี่ย นะครับ ตกใจ ตื่นตระหนกกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาคิดก็คือเขาต้องการเอา ผู้บาดเจ็บ ไปโรงพยาบาลให้รวดเร็วที่สุด มันก็เลยไม่อยู่ตรงนั้นแล้วก็ไปที่อยู่โรงพยาบาลเพราะตอนที่ผมอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเจ้าที่ก็อยู่ตรงนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับ ตำรวจทางหลวงด้วยนะครับเขาไม่ใช่ว่าไม่อยากจะจับไม่อะไรแต่พอเกิดเหตุซึ่งเนี่ยเขาพยายามเอาคนเจ็บ มาที่โรงพยาบาล เพื่อรักษาชีวิตไว้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเขาก็มีเจตนาที่จะช่วยเหลือ ส่วนการที่จะทิ้งตรงนั้นไปจนทำให้ พื้นที่
สสภูมิใจไทยตอนนี้เหมือน
ไทยรัฐขอโทษนะผมไม่ให้สัมภาษณ์เพราะว่าไม่เป็นธรรมกับผมหลายเรื่องครับผม
สะใจท่าน ชาดาตอกหน้าสื่อไทยรัฐที่ไปขอสัมภาษณ์ท่านชาดา ท่านชาดาบอกว่าสื่อไทยรัฐ ทำกับท่านไว้มาก ไม่ให้ความเป็นธรรมกับท่านในการออกสื่อ ท่านตอกหน้าหงายเลยแบบ เนี่ยครับ สื่อเหี้ยสื่อจังไรต้องเจอท่านชาดาแบบนี้ครับสุดยอดยอมรับครับว่า ท่านกล้าพูดจริงครับว่าสื่อ เป็นสื่อไทยรัฐนี่เป็นสื่อที่บิดเบือนความจริงมากเลยครับอันนี้คือเรื่องจริงเลย เห็นท่านชาดาออกมาพูดแบบนี้แบบ ขณะที่สื่อไทยรัฐขอสัมภาษณ์นะ ท่านบอกว่าสื่อไทยรัฐ ไม่ให้ความเป็นธรรมกับผม แน่นอนครับนี่ครับลูกผู้ชายตัวจริงต้องตอกหน้าสื่อแบบนี้ หน้าหงายนะครับสื่อไทยรัฐ เพราะว่ามันไม่เคยเสนอข่าวดีฝั่งรัฐบาลเลยสื่อ เนี่ยครับเขาเรียกว่าสื่อหัวควยจริงๆสื่อไทยรัฐเนี่ย ที่ท่าน ชาดาตอกหน้าหงายแล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์ ขอบคุณท่าน ชาดาแทน คนไทยหลายล้านคนที่ท่านออกมาพูดแบบนี้ขอบคุณจริง
ไปดูประวัติของกำนันนกนะกำนันตำบลตากล้องใกล้ชิดกับบ้านใหญ่ฮะจังหวัดนครปฐม นะฮะ นายประวีนจันกรายหรือกำนันนกนะกำนันตำบลตากล้องเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านมาก่อนเป็นได้3 เดือนเองนะฮะก็ปรากฏว่าก็รับตำแหน่งกำนัน โดยทำการ รับช่วงมาจากนายประโยชน์จันกรายนะครับผู้เป็นพ่อซึ่งเคยเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน เมื่อ10 ปีก่อนหลังเข้าดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเพียง1 ปีเท่านั้นนะครับอดีตกำนันตำบล ตากล้องได้เสียชีวิตเขาจึงลงสมัครกำนัน และก็ได้ตำแหน่ง กำนันนกจนถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตามนายประโยชน์พ่อของกำนันนกนั้นชาวบ้านต่างเรียกกันว่า ผู้ใหญ่ประโยชน์ นะครับประกอบธุรกิจรับเหมารายใหญ่ของจังหวัดนครปฐม นะครับชื่อปรวีนกก่อสร้าง อยู่ริมถนนสายตากล้องดอนตูมนะครับหมู่2ตำบลตากล้องอำเภอเมืองนครปฐม สนิทสนมกับนักการเมืองระดับชาติ และในนั้นพื้นที่นะครับรับเหมา หลายจังหวัด ทั้งทำถนน ก่อสร้างนะคลองแม้กระทั่งวางท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ นะครับปัจจุบันกำนันนกและนายประโยชน์ผู้เป็นพ่อ ร่วมธุรกิจด้วยกัน เป็นบริษัทที่ได้รับการประมูลงานก่อสร้างมากที่สุด ในสายของบรรดานักการเมือง โดยกำนันนกเป็นผู้ประสานงานในการรับเหมาและเป็นผู้ดูแลธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการประมูล และรถบรรทุกต่างๆซึ่งมีรถบรรทุกอยู่ประมาณ100คันและเป็นผู้เจรจา คลังส่วยสติ๊กเกอร์รถบรรทุกด้วยสำหรับประวัติของนายธนัญชัยหมั่นมาก มือยิงตำรวจ มีอายุ 45 ปี เรียกชื่อในราชบุรีว่าหนองกบ อยู่บ้านหนองกบอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีมีภรรยา2คน คนแรกอยู่ที่ตำบลปากแรดอำเภอบ้านโป่งภรรยาคนปัจจุบันถูกเรียกมาสอบอยู่ที่ตำบลหนองกบ อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีมีบุตรด้วยกัน1คน ทำธุรกิจสีเทาปล่อยกู้ดอกเบี้ยโหดรับจ้างทวงหนี้ ซึ่งต้องพึ่งผู้บารมี จึงเข้าหากำนันนกนะครับหวังช่วยปกป้อง จนได้รับความไว้วางใจมาอยู่ด้วยจนถึงปัจจุบันทั้งนี้จากการตรวจสอบประวัติของนายหน่อง หนองกบก็พบว่า เป็นคนชอบพกปืนมีอาการเมาก็จะชักปืนขึ้นมายิง นะฮะล่าสุดก็เคยถูกดำเนินคดียิงปืนขึ้นฟ้าฉลองปีใหม่ ที่ตำบลสามควายเผือกเมื่อปี 2558 ถึงปี 2559 ที่ผ่านมา เหตุการณ์มันเป็นยังไงมีคนตั้งคำถามกับผมจริงๆแล้วเขาก็จัดงานวันเกิดกัน นะพอเขาจัดงานวันเกิดกัน สิ่งที่ตามมาก็กำนันนกก็พยายามจะขอให้หลานเนี่ยซึ่งเป็นตำรวจเหมือนกันนะย้าย จากจราจรมาอยู่วิทยุสารวัตรก็บอกว่าไม่มีตำแหน่งว่างในตอนนี้นะฮะ และปรากฏว่าก็มีการตบโต๊ะขึ้นมาตบโต๊ะแสดงความไม่พอใจไม่ยอมย้ายนะโน่นนี่นั่นสิ่งที่ตามมาก็คือ เจ้าหน่องเนี่ยก็ไปยิง สารวัตรกับรองผู้กำกับ สารวัตรตายรองผู้กำกับได้รับบาดเจ็บสาหัส นะครับบิ๊กโจ๊กลงไปยังพื้นที่บิ๊กต่อลงไปยังพื้นที่นะฮะบทสรุปก็คือมีการย้าย 25 ตำรวจที่เข้าร่วมงานวันเกิด นะฮะของกำนันนกนะซึ่งจัดใหญ่โตมโหฬารเลย แล้วก็ปรากฏว่า ขณะเกิดเหตุเนี่ย ก็ไม่ทำการจับกุมคนร้ายนะฮะ ต่างคนต่างเอาตัวรอดนะครับซึ่งบิ๊กโจ๊กบอกว่าอาจจะต้องโดนดำเนินคดีตามมาตรา 157 นะครับ ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ต่อมาตำรวจก็ไปทำการจับกุม นะฮะหน่องนะซึ่งเขาใช้ถูกตั้งฉายาว่า หน่องหนองกบ <coughs> แล้วก็ทำการวิสามัญฆาตกรรม เป็นที่เรียบร้อย นะครับกำนันนก ก็ ถูกกระทรวงมหาดไทยปลดออกจากกำนันนะอนุทินก็สั่งทันทีปลดทันที แล้วก็สั่งให้ชาดาทำการตรวจสอบผู้มีอิทธิพลซึ่งผู้มีอิทธิพลนั่นก็ชาดาก็คงรู้จักดีที่นครปฐม <laughs> นะครับ แล้วก็สิ่งที่ตามมานะครับ ก็มีการเอาผิด นะฮะกำนันนก เพราะว่าแม่บ้านรับสารภาพ ว่าให้ทำลายหลักฐานไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดล้างเลือดเก็บของ นะครับในที่เกิดเหตุ ทำให้ตอนนี้เจ้าตัวก็ปฏิเสธในรูปแบบต่างๆแหละไม่ยอมตอบเรื่องนี้ นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจคือไอ้ตำรวจเยอะแยะไปทำไม นะครับ สาเหตุหลักๆที่เป็นแบบนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะ ก็เพราะว่าตำรวจต้องอาศัยนักการเมือง กำนันนกพ่อรู้จักนักการเมือง ซึ่งเป็นบ้านใหญ่ที่จังหวัดนครปฐมเป็นอย่างดี นะก็เป็นสังกัดพรรคการเมืองใหญ่ที่เป็นรัฐบาลณปัจจุบัน ก็เลยไปฝากเนื้อฝากตัวหวัง ที่จะ ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง นะครับก็เลยทำให้มีอิทธิพลแล้วก็เรื่องของส่งของส่วยรถบรรทุกด้วย นะฮะเพราะกำนันนกเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของส่วยรถบรรทุกที่มีข่าวอื้อฉาวที่ผ่านมานะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นทำไมระบบมันเป็นแบบนี้ตำรวจต้องไปอยู่ภายใต้อานัตของนักการเมืองโดยเฉพาะนักการเมืองท้องถิ่น และนักการเมืองระดับประเทศ เพราะ ตำรวจอยู่ภายใต้อานัต นะครับคำสั่งการบังคับบัญชาของนักการเมืองและพรรคการเมือง ทำให้ตำรวจกลับกลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง นะตำรวจต่างๆจึงเข้าไปทำการสู่ฮก บางคนบอกว่าตำรวจคนนี้น้ำดีจะน้ำดีน้ำเสียก็ไปสู่ฮกเขา นะนั่นคือสิ่งที่เห็น ตอนนี้มันควรจะเป็นยังไงนะเรื่องคดีก็คงจะว่ากันไปตามกฎหมาย กำนันนกก็คงไม่รอด นะครับเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับการ ยิง สารวัตรเสียชีวิตแล้วก็รองผู้กำกับได้รับบาดเจ็บสาหัสทำลายหลักฐานนะนี่หนีไม่พ้น ถึงแม้ว่าลูกน้องเนี่ย จะตายไปแล้ว แต่สิ่งที่มันสะท้อนสังคมมันบอกให้เห็นว่า บ้านเมืองของเราเนี่ย สังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมรวมหมู่ นะครับสิ่งที่ไม่เหมาะมากที่สุดคือตำรวจไปขึ้นตรงกับนักการเมือง พอตำรวจทหารไปขึ้นตรงกับนักการเมือง นักการเมืองก็ใช้ตำรวจทหารเป็นเครื่องมือ นะครับใครอยากจะได้ยศใครอยากจะได้ตำแหน่ง ก็ตกเป็นเครื่องมือของนักการเมือง นะครับกรณีนี้ เป็นหลักสะท้อนให้เห็นว่าเชิงโครงสร้างเรามีปัญหา นะครับในอนาคตมันควรจะมีการปฏิรูป ให้ตำรวจทหาร นะครับมาเป็นองค์กรอิสระ นะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศได้ แต่ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปเราก็จะคงเห็นภาพแบบนี้ตำรวจไปอยู่ภายใต้อานัตนักการเมือง และสุดท้ายเหตุการณ์แบบนี้ก็จะเกิดซ้ำๆขึ้นอีกได้อย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
พ่อหลวงในดวงใจ พ่อมีแต่รักพ่อมีแต่ให้ พ่อคิดพ่อสร้างพ่อทำเรื่อยไป หนักเพียงใดพ่อไม่หวั่น อุปสรรคพ่อไม่ท้อ พ่อเดินต่ออย่างมุ่งมั่น ด้วยความรักความผูกพัน พ่อไม่พรั่นทุกพ้องภัย ในยามที่เราหลับพ่อเรานั้นยังตื่น ยืนเคียงข้างอยู่ทุกวันคืนพ่อคิดถึง แต่ลูกหลานไทย สายทานแห่งความรักของพ่อไม่เหือดหายทุกก้าวที่พ่อย่ำไป พ่อให้รักนำทาง พ่อไม่เคยบอกให้รักพ่อแต่พ่อพร่ำบอกให้รักกัน คำสอนของพ่อเรานั้น ให้นานเท่านานลูกจะไม่ลืมทรงสถิตในดวงใจ ไทยทุกดวง โอ้ พ่อหลวง ในดวงใจ สายทานแห่งความรักของพ่อไม่เหือดหายทุกก้าวที่พ่อย่ำไป พ่อให้รักนำทาง พ่อไม่เคยบอกให้รักพ่อแต่พ่อพร่ำบอกให้รักกัน คำสอนของพ่อเรานั้น ให้นานเท่านานลูกจะไม่ลืมทรงสถิตในดวงใจ ไทยทุกดวง โอ้พ่อหลวง ในดวงใจ โอ้ พ่อหลวง ในดวงใจ